มาร์คสัตหีบเปิดตัวแรกครับผม
เมียด่ายังมาอยู่
ไป นี่ต้องงี้นะ
เมียด่ายังมาอยู่
ของนี้สัก 100 ตัวไหน ได้ครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีนะสายตกทุกท่านครับผมน้าเอ็มเมียด่ายังมาอยู่นะครับ วันนี้ เปิดเรือลำใหม่นะครับแถวแถวสัตหีบนี่นะครับ เขาบอกว่าตัวดีมากแล้วก็ไตมีหมายในมือดีมาก นะครับวันนี้นัดกับทองแล้วก็จะลงมาที่มา test เรือกับงานใหม่เลยรีวิวเรือลำใหม่เลย นะครับเดี๋ยวสักครู่ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้แต้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะเห็นไหมฮะ จุดนัดลงเรืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ หน้าฐานทัพเรือเลยนัดลงกับ ไต สวัสดีครับทอง
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่มาไหนเนี่ย
วันนี้พามาลงกับหมายหม่องมั่วไตสัตหีบนี่ผมเป็นคนพบไตใหม่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าผลงานจะ มากแค่ไหน คือเขาโม้กับผมไว้เยอะมากว่าโอ้ยหมึกใหญ่หมึกไซส์แบบตึบๆเลยอะแล้วไซส์เล็กเขาปล่อยหมดนะ
อ่ะคัดไซส์
คัดไซส์เลยอะแต่ว่าวันนี้เราจะเก็บทุกไซส์เราจะมาล่าแต้มกัน
โอเค
เพื่อโปรโมทเรือให้เขาเฮ้ยถ้าดีอ่ะลูกค้ามาต่อได้เลย
โอเค
มาเสริมโอเคครับ
โอเคครับ รอเรือเราอยู่ด้านนู้นนะครับกำลังลงมาแล้วก็ กำลังนัดแนะละอุปกรณ์พื้นฐานมีให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งน้ำดื่ม
ซีทัวร์
นะครับแล้วก็
เจอก่อนออกไป
เรือของเราจะเป็นลำสีฟ้าๆ นะครับกำลังจะเข้ามานะครับ
มาร์กเนี่ยจะเป็น คนใส หมองมั่ว
คนนั้นคือไต่หมองมั่วนั่นเองสวัสดีครับน้าเบอร์ครับน้าเบอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อันนี้ช่องอะไรเนี่ย ช่องอะไร
ผมช่องเมียด่ายังมาอยู่สิครับ โอเค
เมียด่า
ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดของเรือเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนครับเราวิ่งต่อหนึ่งวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนะครับ
ราคาเหรอ
ราคาของหมายหมองมั่วกับเราราคาก็ 4,500 ครับ
4,500 เราลงได้กี่คนครับผม
ลงได้3 คน
3 คน
ครับรวมไตด้วยก็เป็น 4 คน
รวมไตเป็น 4
คนละ1,500แหละคนละ1,500
โดยหมายส่วนมากเนี่ยเราวิ่งแถวๆโซนไหนครับไตครับ
ก็ถ้าคลื่นลมไม่แรงเนี่ยเราก็จะวิ่ง คามน้อยคามใหญ่ ไปทางเกาะคามใช่ครับ
เขตนู้นแหละ
ครับ
ไปทางเกาะคามแต่ถ้าคลื่นลมแรงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะออกแค่หน้าบ้านเพราะว่าภูเขาเนี่ย ของเราเนี่ยมันจะบังลมมันจะขึ้นใช่ครับ
ใช่ใช่
ภูเขาไหนครับข้างหลังเนี่ยเหรอ
โอ้
พวกคามพวกอะไรเนี่ยลมมันจะเข้าทางบางเสร่
อ๋อ
ลมเหนือเข้ามา
โอเค
ทางนี้ก็จะเบาทางนี้ก็จะแรงใช่
ดูแบบเรียบดีมากเนาะฝั่งนี้เนาะ
ครับฝั่งนี้เรียบดีมากครับ
หลบลมดีมาก
ใช่ครับ
โอเคเรือเรามาแล้วกับไต่ท่านนั้นนะครับ
ครับใสมาร์ค
แต่มาร์ค
ไต่มาร์กนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรือกันเลยดีกว่าไปครับ
เดี๋ยวไปเช้าเลยนะ
โอ้บังอีกแล้ว
บังอะไรเอาบังเรือเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ตายแล้ว ไม่ต้องออกหรอก ยืมใส่เรือเดี๋ยวตอนเย็นเอามาคืน
เบาครับเนี่ยเบาเนี่ย
เบานะ
เนี่ยพ้นแมวไปนี่ก็น่าจะ ต้องออกไปดูเอง
แมวคืออะไรครับเกาะแมว
นี่เกาะแมว
อ๋อเกาะแมวตรงนี้ อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะน่าจะไปอยู่แถวๆนี้ครับ
อ๋อ
ตอหม้อนะครับเกาะพระ ด้านหลัง
ได้เลยเดี๋ยววันนี้เจอกับไต๋มาร์คหมายหม่องมั่วนะครับสัตหีบเนาะ
ใช่ครับ
สัตหีบทุกคนเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับเดี๋ยวตามมาตามได้เลยนะครับ
ไปลองของใหม่มา
อะไรอะ
ตัวของ Pro Hunter 3.0 ราคาแค่ไทย
70ใช่ไหม
อีกนิดนึง95 บาทเองนะครับราคาดีมากนะครับลองไปดูนะอันนี้ไปสอยมาจากร้านเอวานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแคสแถวๆนี้ก่อนนะครับน้ำประมาณ10 กว่าเมตรลองดูว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับวันนี้จริงๆแล้วผมมาทุกค่ายเลย นะครับไปครับ จุดนี้เป็นหมายที่กำลังวอร์มนะครับเราออกมาจากบริเวณด้านโน้นของฐานทัพเรือ นะครับจากวัดหลวงพ่ออีใช่ปะแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ก็มา test cast ฝั่งนี้ก่อนนะครับ หมายโซนข้างหน้านี้ค่อนข้างที่จะเป็นหมายที่หลบลมมากไม่โดนลมเลยนะครับแล้วก็แนวถึงทั้งแนวเลย นะฮะ ดูแบบเป็นหมายที่น่าโดนมาก นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะหลบลมตีก่อนนะครับลมแรงมาก 2-3 วันก่อนวันนี้ค่อนข้างที่จะเบาแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะขยับหมายไปทางไหนนะครับเรือขยับได้ไวมากนะครับ แต่นี่เราอยู่โซนไหนกันแล้วครับ
อันนี้เราอยู่ เวิร์กในตอม่อครับ
ตอม่อนะฮะ ยังอยู่ในเกม cast อยู่เนาะ
ใช่ครับเราจะตามหาหมึก cast ตัวแรกก่อน ก่อนที่เราจะไปทริปรันกัน
ก่อนที่เราจะไป
ก่อนที่เราจะไปเวียนหัว
ก่อนที่เรานะหาหมึกตัวแรกก่อนที่เราจะหาเหยื่อแล้วตกปลาแดง
<laughs>
เราเอาชัวร์ก่อนนะครับ
เอาชัวร์กันนะเอาชัวร์ก่อนวันนี้ ไปลองจุดนี้ดูน่าจะมีตัวอยู่
ไม่ค่อยแม่น
โอ้ยสายสวยด้วย
ไต๋มาร์คสัตหีบเปิดตัวแรกครับผมไต๋มาร์คสัตหีบนะครับผม
โอ้โหดู
ทีมงานหมายหม่องมั่วครับไป
ขุดอยู่ตั้งนาน
เอกครับ อ้าว โอ้ตัวเดิมไหมครับเนี่ยตัวเดิมนะที่ซ้ำมานะ
ตัวเดิมน่าจะตัวเดิมเลย
โอเคครับผมมาแล้วนะ
ตีไปดิตรงนั้น
ไซส์ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เขา
ไซส์ไม่ใหญ่มาก
อย่างนี้ครับ
ตัวนี้หลุดไปทีนะครับไซส์ไม่เท่าไหร่ กลับมาซ้ำอีกนะครับ
นี่ไม่ใช่หมึกนะ
<laughs> ยอดอีกะครับ <laughs> เรียกอะไรนะ โอ้ โอเคครับผม
ทำไมเราไม่ได้กับเขาบ้างวะ น้าทองยังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยอ่ะ
ครับผม <laughs> ไม่เป็นไร
เหมือนกันเลยนะเนี่ยยังมีเพื่อนอยู่
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
เฮ้ยโอ้
อะไรขนาดนั้น
ไม่ขอให้แม่งหลุดสักที
เฮ้ยพี่ตัวแรกใจเย็น
เราจะเอ็มถ่ายถึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นหมดทุก
เนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้ดิ
อ๋อ
จะได้เรา
โอ้มาแล้วมาแล้วไต๋มาร์คไต๋มาร์ค
เนี่ยโอ้ไต
โอ้ไตตึงเลยนะตอนนี้
ไม่แพ้กันเลยนะ
โอ้
ผมไม่ค่อยเป็นนะหมึก
นี่
ขอดูหน่อยครับ
ยอดสุดยอดโอ้โห เอ็มมายังของเราอ่ะ
ยังดิ
ขอบคุณครับคนสุดท้ายหน้าดำใช่ไหมเนี่ยเอา
ตายแล้ว
เอ้ยที่เราตกลงกันไว้ยังไงไม่รู้เนี่ย
ลืมหมดแล้ว
ยังมาอยู่
มา
โอ้ยไซส์ดีเลย
ตรงนี้น่าจะเป็นฝูงอะดูแล้วอะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนนี่จะถ่ายยากหน่อยนะ
หลุมหลุมหลุม
ถ่ายยากหน่อยนะไซส์ที่ว่า
หาตัวยากนะไซส์เขียว
ไซส์ลาย
ไปใจเย็นนะ
นี่ผมออกทีวีนะครับผม
ออกทีวีแล้ว
ตึงเลยใช่ไหมครับพี่เบิร์
ตึงอันนี้ตึงมือเลย
นู่นอยู่นู่นนู่นเห็นแล้วเลย
เฮ้ยมีคู่ ขายเดียว
ตึงนะตรงนี้ตึงนะ
โอ้ยยอมแล้ว
โอ้โหครับผม
โอ้ยหมึกแค่นี้ตก
ทีมงานหมายหม่องมั่วนะครับผมจัดนี่สี่ตัวติดแล้วนะ
โอ้โหโหดมากไซส์ดิโอ้โหขอดูหน่อยครับ
กล้องหน้ากล้องหน้าก่อนกล้องหน้าก่อน
ไซส์สวยมากขอบคุณครับ กล้องหลัง
มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเนาะ
เนี่ย
เป็นไงครับ
ตอนนี้ผมยังหาหมึกตัวแรกยังไม่เจอนะครับตอนนี้จะเวลาจะบ่ายโมงละ เหลืออีกประมาณ3 นาที
ลงโทษตัวเองเฉย
ทองก็กดไปแล้วไตก็กดไปแล้วนะเบอร์ก็กดไปเป็น10ยืนอยู่ข้างๆกันก็กดไปแล้วเป็น10ไตบอสบอสแต่สวยนั่นเลย ผมยังไม่นับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวกำลังเร่งมืออยู่พยายามที่จะค้นหาอยู่ ไปดูอีกหมายนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตรงผมเลยนะเนี่ย ตรงนี้นะนี่
ไม่ผมเห็น
ตีไปยังไงจะโดนหรือนะ
ผมเห็นขี้หมึกดำๆแล้วผมให้น้าเอ็มตี
เอ็มตีไปดิ เอาไปอ๋อคิดว่าน้าเอ็มตีอ๋อคิดว่าน้าเอ็มตี
กล้องแล้วนะ
นะครับ
โอ้ยได้ไหม
สวยสวย
โอ้ย
ครับผม
โอ้เลย ยอด
ยอดครับผมไป กันต่อ ขอบคุณครับ ไหนนี่ตรงนี้ใกล้ๆนี่ ครับอีกะสีเขียว
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห้
โอ โดนครับผม
ไป
มีซ้ายมีซ้าย
อย่างนี้มีไซส์ใช่ไหมครับ
ถ่ายอยู่นี่ว่า
ถ่ายอยู่ผมก็ถ่ายอยู่ครับ
รายการ
หมึกสัตหีบเจอกันนะทุกคน หมึกสัตหีบเนี่ยมาเป็นน้ำบานเลยอ่ะ น้ำบานเลยน้ำบานเลย
ไอ้ตัวเลยโอ้โห
เห็นตัวแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไง
ลอยขนาดนี้
มาครับผม ชอบตรงที่ดึงกลับอ่ะถ้าดึงกลับอย่างเงี้ยแสดงว่ามีไซส์นะ
4 ขีด5 ขีดต้องมีครับเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อุ้ยมันจะไม่เกินเนี่ย5-6 ขีด
6 ขีดเลย โอ
ไอ้สวยเลย้
ยตึงเลยตัวเนี้ย
เกาะกลางกระบาลมาเลย
ตึงครับผ
โอ้โ
ม
โอ้โ
ห
โอ
ห้
ย
โอ้ย
โอ้ยเรือ
โอ้ยโอ้ย
เริ่มมาแล้วเรือเริ่มหมดแล้ว โอ้ยตึงครับผม
คุณจะเอาน้ำใส่ให้มันอีกทำไมเรา
เฮ้ย ล้าง
เอ้าของน้าติดแล้วมั้ง ปล่อยเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการเนี่ยขอบคุณมากเลยครับนี่นะเอ็ม
โอ้โหสุดยอดตอนนั้นเลย
ตึงๆเลยนะสีเขียวเอ็มคิดว่ากล้องผมจะเห็นไหม เห็นไหมกล้องอ่ะ เห็นนะ
เห็น
โอเคครับผม
บางไข่
ยอดนะครับไปกันต่อ
5-6ต้องมี
ถ่ายรูปให้ไหม
มาครับ
1 2
เอาคลิปได้ไหมคลิปเป็นคลิปแนวตั้งครับเอาคลิปอะ คลิปแนวตั้ง คลิปแนวตั้ง
1 2อะไรนะ
คลิปนะ
อ๋อ
ไปยัง
อีกแล้ว
ทิปลันทิปลัน โอ้
ใหญ่8 ขีด
8 ขีด8 ขีด8 ขีดนะตอนนี้
โอ้โหมาแล้วครับท่าน
ยอดครับ
อ้าวหมึกมาม่ายังดีวะ
สวยสวย
หายไปนานเนี่ย ผมบอกเลยตึงไป
ตึงนะ โอ้ยแต่เขาหลุดนะ
หมึกน้ำเย็นครับ
เอาเขาหลุดนะ <laughs> อย่าพูดอย่างนี้
เออตึงดีมากอ่ะ
ดูตึงตายนายเอ็มมาแล้ว
โอ้ยดูไซส์ดิ
ปัดอย่างเดียวนะปัดอย่างเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็นนะ
สวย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 
ของแท้ของแท้ ของแท้ของน้าเอ็มตัวที่2มาแล้
โอ้โหสุดฤทธิ์
ว สวยๆนะครับ
ไซส์สวยมากอ่ะ
นี่
โอ้โห
โอเคอร่อยนะลูกนี้นะ
รูปหล่อเลย
วินโด โอ้
เอาจนได้ครับ
ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ไหมโอ้โห อย่าให้ขาดแล้วกัน
อย่างน้อยก็ใช่
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
โอ้โห รอดตายแล้ว
มาปลดล็อกครับปลดล็อก
ตัวเดียวเสียวทั้งลำ
หมึกสัตหีบ
โอเค อะไรนะครับ
หมึกสัตหีบ
ตัวเดียวเสียวทั้งลำ
โอเค
โอ้ยนอนไม่หลับแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ผมบอกแล้วว่ามันมี
ไฟยังไม่ขึ้นเลย
เรียบร้อยกดแล้วไม่ต้องห่วง แม่ห่วงไหม บอดไหมบอดไหม
แต้มสองครับผม
เสียงมาแล้
ไอ้สวยไอ้สวย
ว
โอ้ยไม่ใหญ่แต่ก็มานะจ๊ะ
เอาต่อเอาต่อเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้เองนะ
อ่ะสีฟ้าเวลาหิวนะจ๊ะ
มันอยู่ฝั่งนี้เอง
จ๋า โอ้โห
มันอยู่ฝั่งนี้เอง
มันอยู่ฝั่งนี้เอง
ขอบคุณครับไต
พี่รู้นอนหลับแล้วล่ะ
เอาพูดกับกล้องหน่อยพูดกับ
ขอบคุณครับ
อะไรครับเนี่ย
วันนี้กินหมึกน้ำดำด้วย
เฮ้ย โดนกันทั่วเลยนะเนี่ยน้าเอ็มเป็นไงบ้าง
สักครู่สักครู่
เอาจัดเลยนะรู้หลุมแล้วนะ พี่เบอร์ไซส์เป็นไงครับตัวนี้
ไซส์มาม่าครับ
อ๋อใช่มาม่านะ
หมึกน้ำดำหมึกน้ำดำไซส์มาม่า
เราพาเก็บทุกหลุมทุกไซส์นะวันนี้นะ
อันนี้ไซส์มาม่า
ขุดกันจนแบบ
งามสวยงาม
ยอด
ครับผมโอเค
ไม่มีเราก็หากันจนเจอ
ไปครับมีอะไรจะพูดไหมครับ เนี่ยพูดใส่กล้อง
หวานเจี๊ยบ
ทำอะไรครับใส่ไล่เลือดเหรอ
ไล่เลือดนะไล่เลือดอ่ะดี
ไหนได้ขอดูวิธีไล่เลือดเอ้าฉีกอย่างนี้เลย
ฉีกเลยครับใช่ครับง่ายๆเลย
สุดยอด โอเคเดี๋ยวเรามาดู กดนะครับกด
โอ้โหมาร์ค
ไอ้กดไอ้กด
เบาแป๊บนึงนะ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยสวิงหน่อย
โอ้ย
โอ้โห
ของแท้ของแท้ โอ้ยของแท้เลย
ต้องอยู่ไหนวะ
โอ
นี่ไง้
สวิง
อ่ะครับเอากดนะ ไอ้ต้องงี้นะของงี้สัก100 ตัวใส่
ได้ได้ครับเนี่ย
สุดยอดนะครับผมโอ้โห
แป๊บนึงนะแป๊บนึง เขารู้
ครับครับ
พี่ก๊อต
สุดยอดสุดยอด
ครับ
สวยงามมากเลยนะ
อ๋อพี่วุฒิกำลังเอาไปให้ครับที่สนามครับ
ไล่เลือดเลยไหมได้ครับ
ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วนะครับ
เสียงดังเนี่ย เสียงโคตรดังอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย4 โมงกว่าแล้ว โอ้ยตีไข่แตกแล้วตอนบ่าย 3ลุงงี้บอกไต่วันหลังมารับตอนบ่าย 3ก็ได้แล้วให้คนอื่นลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะหมูนะครับไต่เก็บกุศลาดขึ้นมาเยอะมากนะครับอย่าลืมนะครับสนใจอย่าลืมทักทายเข้ามานะครับ แล้วก็นัดแนะ
หมายหม่องมั่วหมายหม่องมั่ว
หมายหมองมั่วนะครับกับเพจนี้นะครับแล้วก็นัดหมายค่าเรือกับไต่ได้เลยนะครับบอกเลยว่า ไต่มีบริการทั้งวันเลย ไม่ว่าจะไล่เลือดปลาเอ้ยอะไรเอ้ยทำได้หมดเลย นะครับ
ไปหมาย
เดี๋ยวเราจะเก็บหมายก่อนกลับบ้านอีกสักนิดนึงนะครับแล้วค่อยไปสรุปผลงานกันบนฝั่ง นะครับ เรือกับไต่นะครับเวลานัดจองอะไรเรียบร้อยกับไต่แล้วสามารถขึ้นเรือได้
เอาอย่างเงี้ย ก็ผมพูดไปแล้ว
โอเคสะพานตำรวจน้ำตรงนู้นแล้วก็ ตรงนี้อะไรนะครับโรงพยาบาลอะไรนะครับ
หน้าโรงพยาบาลอภากร
หน้าโรงพยาบาลอภากรหรือ ตรงไหนสะดวกคุยกับไต่ได้นะครับใกล้ๆบริเวณนี้แหละแล้วก็ตรงนี้มันจะมีที่จอดรถเลยสบายๆแล้วก็ปลอดภัยด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันบนฝั่งดีกว่านะครับ เรากลับมาถึงฝั่งแล้วนะครับ สะบักสะบอมอยู่
โอ้ยเลย
ตอนมามันสิงขากลับนี่อ่อนแรงเลย เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า ตัวอาจจะได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าไซส์ใหญ่มากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งลมมันตึงมากนะครับ 2-3 วันก่อนในเรือแต่ละที่ก็ออกไม่ได้เลยแต่วันนี้ เป็นวันแรกที่ลมเบา ลงมานะครับก็เลยสามารถที่จะออกได้นะฮะ วันนี้ผมเกือบแห้วอ่ะ
เกือบแห้ว
ทั้งวันเลย2 แต้มอ่ะโอ้โหคุณพระคุณเจ้า
คุณพระคุณเจ้า
แต่ไตก็กดมาเยอะนะทองก็กดมาเยี่ยมกันนะครับ และท็อปสุดเลย พี่เบอร์วันนี้นะครับจัดมากด10 กว่าแต้มไซส์แบบบอสทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันแห้วแช่ว
กัดเขาอยู่คนเดียวเลย
<laughs>
<laughs>
ตกไม่แบ่งใครเลย
ไซส์ใหญ่นะครับดูดิ
วันหน้าพี่เอ็มโดนแน่
ครับโอ้โหตัวนี้ยังไม่ตายเลย <laughs> ตัวนี้ยังอันนี้เลย สนใจอย่าลืมนะครับเบอร์โทรอะไรครับไตเบอร์โทรของไต
093-234-6782ครับ
หรือว่าเพจอะไรนะครับ
เพจหมายหม่องมั่วครับ
หมายหม่องมั่วนะครับ search เอาใน Facebook นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกในเพจได้นะครับแล้วก็นัดหมายดูหูดูดิ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมปลาหรือเกมหมึกนะฮะ มีให้เล่นตลอด
โอ้โห ถือว่าในคลื่นลมแรงแล้วเราได้ไล่ตัวขนาดนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
โอเคอยู่เลย
ใช่
นี่เราคือหลบอยู่ข้างในนะเนี่ย
เราอยู่ข้างในออกไม่ได้ฮะ
ออกไปก็โดน
ปกติ ออกไปโดนคลื่นโอ้โหเมาคลื่นก่อน เมาหมึกนะ
มา
นี่ครับ ทีมงานใหม่หม่องมั่วนะพาตก
หมายหมองมั่ว
ตะลุยทั้งวันมันนะ พี่เบอร์ฝาก เรืออะไรหน่อยไหมครับ
เรือก็เรือตกหมึกนะฮะหมายหม่องมั่วนะครับผมเพจ
ใครจะจอง อืม
Facebook หมายหม่องมั่วนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็ ตกหมึกตกปลา
ครับ
นะครับผม บอกราคาเลยว่าวันละ เช้ากับเย็น
อ่า
วันละ 4,500 บาท
อืมครับครับ
นะครับลงเรือได้3คนนะฮะรวมไต่ด้วยก็4คน
อืม อืม
นะครับ
เช้าเย็นนะเนาะ
เช้าถึงเย็นเลยเนี่ยแบบวันนี้เลยเพลียไหมล่ะ
เพีย
กลับบ้านไปหลับสบายเลย
หมดเลย
<laughs> โอเคครับ
เช้าถึงเย็นครับ
ฝากด้วยครับผม
ครับ
สัตหีบไต๋มาร์คสัตหีบ ทีมงานหมายหม่องมั่ว
เอาไปถือถ่ายได้เลยพี่
ไหนไหนหมายหม่องมั่วอยู่ไหน
ผมลืมบอกไปนะครับไต่มี
อ๋อนี่เหรอ
GPS นะเข้าหมายแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยไม่ต้องกลัวนะครับเข้าได้ตรงหมายเป๊ะๆเลย ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็สนุกสนานกันวันนี้ ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
เลอะเลย